สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Channel Siam Channel by ช่างหนึ่งครับช่างหนึ่งเป็นช่างแก้ทรงเกงยีนเสื้อแจ็คเก็ตยีนแบรนด์เนมทั่วไทยครับรับงานออนไลน์ทั่วประเทศไทยนะครับเดี๋ยวนี้งานออนไลน์ก็ค่อนข้างจะสำคัญนะครับลูกค้ามาจากหลายมุมหลายแบบเลยครับส่วนใหญ่ลูกค้ามาจากช่อง YouTube Channel ของช่างหนึ่งเองครับ Siam Channel by ช่างหนึ่งครับลูกค้าต่างชาติก็มานะเดี๋ยวนี้เพราะว่าช่างหนึ่ง มีการอัปเดตนะครับผลงานของช่างหนึ่งตลอดเวลานั่นเองนะครับก็เพื่อสื่อสารกับลูกค้าเพื่อทำความเข้าใจกับลูกค้าว่าจะเข้ามาใช้บริการกับช่างหนึ่งยังไงครับก็ขอบคุณมากๆที่ลูกค้าที่ผ่านมาก็คือเข้ามาใช้บริการช่างหนึ่งตลอดเลยแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ยังมีงานหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆครับขอบคุณมากๆครับแล้วก็วันนี้ช่างหนึ่งจะมาแก้ทรงเกงยีนรีวายนะครับลูกค้าจากกรุงเทพนะครับ reset ทรงใหม่ให้นะครับล้มตะเข็บด้วยนะครับติดตามชม
ครับช่างหนึ่งวันนี้จะลงมือแก้ไขกางเกงยีนลีวายนะครับลูกค้าจากบางกอกนั่นเองนะครับลูกค้า
ครับ
คุยงานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาไว้ใจช่างหนึ่งแล้วก็ให้ช่างหนึ่งแก้ไขทรงให้นะครับทั้งเอว สะโพกความยาวนะแล้วก็มีการทำทรงให้ใหม่ด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้มันจะมีปัญหาตรงที่ว่าขามันใหญ่นั่นเองครับลูกค้าค่อนข้างจะตัวไม่ค่อยโตเท่าไหร่พอตัวลูกค้าตัวเล็กเนี่ยเวลาขารีวายมาใส่แล้วมันจะพองไงช่างหนึ่งก็ทำการ reset ทรงให้ใหม่แล้วก็ตัดขานะครับตัวนี้มันไม่มี fade ปลายขานะแต่ช่างหนึ่งก็ตัดแบบ แบบธรรมดาของช่างก็คือช่างหนึ่งก็คือการเย็บแบบบิดนี่คือการเย็บบิดบิดมันก็จะมีรอยริ้วขึ้นนะครับในอนาคตเวลาใส่ไปก็มีรอยริ้วขึ้นแล้วก็มีเป็นเขาเรียกว่าอะไร fade อะ fade ตรงปลายขาแล้วมันจะมีความสวยในอนาคตครับ เย็บธรรมดาของช่างหนึ่งจะทำแบบนี้ให้ทุกตัวเลยนะครับลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับถ้ามาถึงมือช่างหนึ่งถ้ารื้อเนี่ยก็อย่างรื้ออย่างที่เห็นช่างหนึ่งก็ต้องรื้อออกให้หมดเพื่อทำการแก้ไขจุดที่มีปัญหาเนาะ นั่นแหละตามสรีระของลูกค้า ลูกค้าแต่ละคนจะมีความสูง ความ เหมือนระดับความสูงไม่เท่ากันแล้วก็สรีระเหมือนกับช่วงเอวช่วงตั้งแต่สะโพกมาถึงหัวเข่าแล้วก็หัวเข่าจนถึงปลายขามันจะไม่เท่ากันนะครับเพราะช่างหนึ่งก็จะมีสเปคงานของช่างหนึ่งอยู่ว่าต้องทำให้ลูกค้าแบบไหนนะครับก็คือ แก้ไขให้ว่างั้นเถอะ นะคือข้อมูลต้องมาจากลูกค้าช่างหนึ่งจึงลงมือทำได้นั่นเองนะครับก็อยากให้เห็นครับก็รื้อเสร็จก็ต้องประกอบเข้าให้ใกล้เคียงของเดิมมากที่สุดช่างหนึ่งจะเก็บรายละเอียดให้ครับคืองานตรงจุดที่แก้ก็จะถ้ามองโดยรวมจะไม่รู้ว่ามีการแก้ทรงเกิดขึ้นนี่คืองานสไตล์ช่างหนึ่งครับลูกค้าสามารถติดต่อสอบถามแล้วก็ส่งโจทย์มาได้เลยครับว่าต้องการแก้ไขอะไรนะครับบางคนสอบถามเข้ามาว่า อะไรนะแก้ ทรงเกงยีนระบาย ราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็คือแต่ว่าคือช่างไม่ได้ ยังไม่ได้ข้อมูลมาเลยว่าลูกค้ามีปัญหาส่วนไหนบ้างบางคนจะมีปัญหาแค่ช่วงเอวกับช่วง เอวอย่างเดียวอะแต่บางคนก็มีปัญหาเรื่องช่วงเอวแล้วก็ต้นขาด้วยที่มันแบบมันพองอย่างเงี้ยบางคนมีปัญหาจากช่วงล่างช่วงปลายขาหัวเข่าแล้วก็ความยาวนะครับแล้วก็ต้นขามีปัญหาเอวไม่ต้องทำอะไรเงี้ยมันคืองานก็ละเอียดปลีกย่อยขึ้นมาลูกค้ารบกวนให้ข้อมูลช่างมาก่อนนะครับก็ add ไลน์เบอร์โทรช่างหนึ่งก็ 0813977955 ครับก็คือสามารถ add ไลน์แล้วส่งข้อมูลกันเนาะมาคุยกันก่อนนะ อย่าเพิ่งสรุปนะครับเพราะว่ายังสรุปไม่ได้ช่างจะต้องเห็นบางทีกางเกงบางรุ่นช่างหนึ่งทำงานได้ไหม บางทีมันไม่ใช่รีวายหรอกมันเป็นกางเกงแบบแบรนด์อื่นเหมือน ดีเซลหรือว่าอะไรพวกนี้มันจะมีดีไซน์เฉพาะของมันอยู่ว่าช่างเข้าไปทำงานได้ไหมถ้าเกิดช่างเข้าไปทำงานตัวนี้ก็ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องจะคุยเจรจากับลูกค้าหลากหลายงานครับช่างหนึ่งจะต้อง adapt ใหม่หมดเลยก็มันไม่ได้ยืนพื้นเดิมๆคืองานมันจะแบบไม่สามารถที่จะแบบเอาล็อกตามที่นั้นเป๊ะๆๆได้ก็คือช่างจะมาคำนวณแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะคำนวณแล้วก็ มาให้มันสมเหตุสมผลนะให้มันลงตัว ลักษณะนั้นนะก็แล้วแต่ละงานบางทีกางเกงรีวายเหมือนกันแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นก็ต้องแก้ไขไม่เหมือนกันครับบางทีต้องแก้นอกแก้ในบางทีแบบก็คำนวณปลายขาใหม่ก็คือสังเกตว่าของช่างหนึ่งก็ไม่บิดไม่เบี้ยวปลายขารีวายส่วนใหญ่ทำปลายขาเสร็จเรียบร้อยจะบิดจะเบี้ยวแต่ช่างหนึ่งแก้ไขปัญหาตรงนั้นเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นมาถึงมือช่างหนึ่ง ปลายขาบิดเบี้ยวไม่เกิดขึ้นนะครับขอบคุณมากครับลูกค้าที่ไว้วางใจช่างหนึ่งและเข้ามาใช้บริการผมนะครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับติดตามชมงานรีวิวของช่างหนึ่งใหม่นะครับในคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
มึงไม่ต้องทำหน้าคิดเพราะจริงๆมึงไม่ได้คิดอะไรเลย